ไปแล้วก็เจ้าที่แพทย์แล้วก็พอถอตำรวจอยู่หลัง
ขยับนะครับที่ปิดประสานปิดถนนไปเรียบร้อยเลย
ไปนะ
ที่ประสานปิดถนนไปเรียบร้อยแล้วครับขยับ
เฮ้ยจะดู ไอ้เสาตัวปลาสวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับอาจารย์ฮะ
ลาดกระบังนะก็เป็นตัวทางด่วนลาดกระบังก็มีความพังทลายเนื่องจาก ช่วงการก่อสร้างนะ ก็มีผู้เสียชีวิตตอนนี้หนึ่งคนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บแปดคน ก็สาหัสสี่ แต่ว่าก็สาเหตุก็ ยังดูไม่ออกกันนะ มันก็มีความซับซ้อนพอสมควรแล้วสถานการณ์ก็ยังเปราะบางอยู่ ครับก็ คนก็เยอะนะก็พวกเราก็ถ้าเกิดมีใครสูญหาย เพื่อนที่มาแถวลาดกระบังแล้วไม่กลับบ้านอะไรเงี้ยก็ให้โทรมาแจ้งหนึ่งเก้าเก้า
ครับ
ว่ามันอาจจะมี segment หรือว่าชิ้นส่วนที่มันหล่นไปทับถนนที่เป็นถนนสาธารณะอยู่
ครับ
สถานการณ์ก็ยัง คือพังมาแล้วแหละแต่ว่าไอ้ตัว ตัวโครงสร้างเนี่ยมันยังไม่แน่นอนอยู่ไง อาจจะมีตัวที่เพราะมันจะมีประกอบด้วยสามส่วนคือตัวเสา ตัวคาน segment แล้วก็มี launcher สีฟ้าคือตัวโครงเหล็ก
ครับ
ทั้งสามอันเนี่ยมันหล่นลงมา
ครับ
แต่ว่าเสาขาดด้วย แล้วก็ตัวคานก็พังลงมาและตัวเหล็กโครงด้านบนที่เป็นตัวยึดไอ้ ชิ้นส่วนก็หลุดลงมาด้วย
ครับ
สภาพมันก็ยังไม่ค่อยมั่นคงมันก็ต้องระวังเรื่อง การเข้าไปกู้ภัย
ครับ
ก็ได้มีสั่งการให้ทาง ฝ่ายโยธามาประเมินความปลอดภัยก็จะเป็นทีมงานเป็นทีมอ่ะ ก็โยธาวิศวกรรมก็ทางฝ่ายโยธาดูแล
ครับ
ด้านการกู้ภัยก็ให้ผอ.ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยรับผิดชอบเตรียมอุปกรณ์ต่างๆผอเขตก็ดูเรื่องการจัดคนก็จะมีโดนตัดไฟไฟมันขาด แล้วก็จะมีเรื่องการเข้าออกพื้นที่การเตรียมการจราจรพรุ่งนี้ใครจะผ่านแถวนี้ต้องดูให้ดีนะน่าจะมีการปิดจราจรอีกหลายวันเลย
ครับ
ก็หาเส้นทางเลือกให้ดี นะลองดูข่าว ขาเข้าแต่ขาออกยังเปิดได้แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีไม่แน่ใจจะปิดเมื่อไหร่ แล้วก็เรื่อง ผู้ป่วยก็ให้ลงมาลาดกระบังรับผิดชอบนะก็อยู่ที่วัดอะไรนะ
วัดพลมณี
ครับ โอเคสถานการณ์ก็ยังทั้งพวกเราถ้าเกิดเราไม่เกี่ยวข้องก็อยู่บ้านไม่ต้องออกมาดูเลยนะไม่ใช่เรื่องสนุกอะไรแล้วก็ ต้องดูเรื่องคนเข้าพื้นที่ดีว่ามันจะมีความเปราะบางอยู่
เอาละคุณผู้ชมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับ
เรื่องที่เกิดนะ
เรื่องที่เกิดนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมฮะ ก็สำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้นะฮะหรือในปัจจุบันก็ขอให้ ดูเส้นทางกันให้ดีนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ต้องเอาเรื่องความปลอดภัยก่อนเรื่องวิศวกรรมก่อนนะเพราะว่ามันสภาพมันยังไม่เสถียร
ถนนหลวงแพ่งนะ ก็ตอนนี้จราจรเดินทางได้แค่เส้นเดียวนะฮะคุณผู้ชมฮะขาออกเส้นเดียวเข้าไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะ เลือกนะฮะ
ก็มีได้ทุกอย่างแหละเออเพราะมันไม่มันไม่เสถียรตอนนี้นะครับ
เลือกให้ดีครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ทีมงานที่เข้ามาอยู่หน้างานฮะก็มีครบทุกหน่วยงานนะคุณผู้ชมฮะทั้งในเรื่องของการก่อสร้างโยธากทมแล้วก็การไฟฟ้านะครับแล้วก็ตำรวจเอ่ยนะฮะ ทางสสก็มาหลายท่านสกก็เข้ามาประชิดพื้นที่ นะครับ มาหมดฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ทางสำนักงานเขตก็ได้เข้ามาดูในส่วนของดูแลบ้านเรือนประชาชนในบริเวณใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบทั้งนี้เรื่องแสงไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะสำหรับผู้ประสบภัยหรือทีมงานนะที่เข้ามาร่วมกู้ภัยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ยกพรุ่งนี้ใช่ไหมการลงพวกเขาเปล่า request ขั้นตอน ไปโอเคหมูเป็นไง
โอเคครับอาจารย์
ก็ไปดูถ่ายบรรยากาศเป็นไงลูก
เอาคุณผู้ชมฮะ เอาละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพาไปดู บรรยากาศนะฮะคุณผู้ชมฮะพี่จอนไปด้วยกันไหมฮะ อ่ะตอนนี้ก็มีทีมงานเทศกิจนะฮะแล้วทีมงานกู้ภัยที่อยู่ในช่วงพักผ่อนหย่อนใจนะฮะคุณผู้ชมฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็ทุกหน่วยงานก็ได้อยู่หน้าพื้นที่บริเวณงานแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีใครตามมาเลย นะ ก็เราขออนุญาตดู ภาพกว้างนะคุณผู้ชมฮะอาจจะไม่ได้เข้าไปในบริเวณที่เกิดเหตุ นะครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ทางตำรวจก็ได้เข้ามา ดูพื้นที่แล้วก็วางแผนเรื่องของการจราจรนะฮะ สาเหตุที่เกิดก็ยังไม่แน่ชัดนะครับคุณผู้ชมฮะในขณะนี้นะฮะแต่ว่าก็มีผู้บาดเจ็บแปดรายนะฮะคุณผู้ชมฮะเสียชีวิตหนึ่งราย
สิบสอง
เสียชีวิต
สิบสองบาดเจ็บ
อ่ะยังไม่ยังไม่ฟันตัวเลขนะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการค้นหา ผู้ประสบเหตุอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ในเบื้องต้นก็เป็นตัวเลขประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ โทษครับ ตามภาพที่เห็นนะคุณผู้ชมฮะ ในบริเวณที่นี้ฮะก็การสัญจรก็เคลื่อนตัวได้แค่ถนนเลนเดียวนะฮะสำหรับพรุ่งนี้ใครที่จะเดินทางผ่านเส้นหลวงแพ่งก็กรุณาใช้วิจารณญาณวิจารณญาณในการเดินทางด้วยนะคุณผู้ชมฮะก็ฝากไว้พิจารณานะครับได้แค่ขาเข้านะครับขาออกก็ มีปัญหาแน่นอนฮะ รถสัญจรได้แค่เส้นทางเดียวครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับใครที่ ค้นหาเพื่อนไม่เจอที่มาเดินบริเวณนี้ฮะก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้ที่เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับหรือโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับทางสำนักงานเขตโยธากันครับ
ขาออกออกได้ขาเข้าก็ไม่ได้ อันอันนี้คือขาเข้าฝั่งเนี้ย
ก็ในขณะนี้ท่านผู้ว่าได้พูดคุยกับทางสำนักการโยธาในเรื่องของแนวทางในเบื้องต้นนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ ดูในเรื่องของกราฟกับผู้รับเหมาต่างๆอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ ในขณะนี้คุณผู้ชมฮะก็ยังไม่ ยังไม่สามารถที่จะระบุตัวเลขได้อย่างแน่ชัดนะฮะว่ามี ผู้ได้รับความเสียหายจำนวนกี่รายนะฮะแต่ในเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บแปดรายแล้วก็ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับแต่ก็ยังต้องทำการค้นหากันต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหลวง
ตอนนี้ทีมงานก็ได้ระดม นะที่จะทำการช่วยเหลือนะฮะส่วนใครที่สัญจรในบริเวณนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงกันไปก่อนฮะหากไม่มีความจำเป็นก็เลี่ยงดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ สามารถเดินรถได้ทางเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะในบริเวณถนนหลวงแพ่ง หน้าโลตัสนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ได้รับเหตุนะครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผู้ว่าได้พูดคุยกับสำนักการโยธาอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ แล้วก็สอบถามในเรื่องของ รายละเอียดการก่อสร้างนะครับคุณผู้ชมฮะ ใครที่ไฟดับสามารถแจ้งกันที่สำนักงานเขตได้เลยนะฮะในเรื่องของการดูแลในเบื้องต้นครับคุณผู้ชมฮะ
หาสาเหตุกันอยู่
เดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนครับพี่ สำนักการโยธา
จริงๆแล้วเนี่ยการก่อสร้างเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย
เห็นครับอาจารย์นะ
คือมันเป็นเสาใช่ไหมคอนกรีต แล้วก็จะมีตัวเหล็กที่เป็นสีฟ้าอยู่ด้านบนเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
launcher เป็น truss ชั่วคราว
ครับ
แล้วก็จะมีเป็น segment เป็นชิ้นส่วน ก็ไอ้ตัวนี้จะใช้ดึงชิ้นส่วนขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ร้อยลวดเอา
ครับ
ที่เห็นพังไปอ่ะในรูปคือตรงนี้พังมาทั้งอัน ไอ้ตัวเหล็กข้างด้านบนเนี่ยสีฟ้าแล้วก็พาตัวนี้พังลงมาด้วย
ครับ
นี่อย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยสีเทาๆเนี่ยคือตัวนี้ อันนี้คือตัวชั่วคราว
ครับ
พอพอ ดึงแต่ละชิ้นส่วนมาร้อยลวด ประกอบเป็นคานเสร็จอันนี้ก็เลื่อนต่อไป
ครับ
มันพังมาตรงนี้หล่นลงมาแล้วก็พาเสาตรงนี้พังด้วย
ครับ
เดี๋ยวต้องมาดูทีอะว่า
วัดต้นเหตุ เป็นมาอย่างไรนะครับคุณผู้ชมฮะก็ในเบื้องต้นฮะก็ตามภาพนะคุณผู้ชมฮะจากวิดีโอหรือคลิปเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามีแผงสีฟ้านะฮะไหลลงมานะฮะทำให้บริเวณเสา ที่อยู่ติดกันล้มลงมาด้วยนะฮะซึ่งในตัวสีน้ำเงินก็ตามที่ท่านผู้ว่าได้พูดนะก็เป็นในส่วนของตัวการก่อสร้างชั่วคราวนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บสถานการณ์แบบไกลๆนะคุณผู้ชมฮะ เออ
พักแถวนี้อยู่ฝั่งฝั่งนู้นใช่ไหมที่น้ำท่วมอ่ะ ครับ ก่อนมาเยี่ยมอยู่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตครับพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวรอพี่ส่งมอบ
เรียบร้อยครับน่าจะไม่มีอะไรก็เดี๋ยวดูว่าเป็นพังว่าอะไร
ได้ครับ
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 ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลองสอบลองสืบ
สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะฮะในบริเวณใกล้เคียงสามารถแจ้งกันเข้ามาได้ที่สำนักงานเขตนะครับหรือโทรไปที่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะเพื่อรายงานปัญหาที่ตนเองได้รับนะครับคุณผู้ชมฮะในเบื้องต้นทางสำนักงานเขตก็ได้อำนวยความสะดวกในพื้นที่รอบข้างนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวรอดูก่อน ยังไม่รู้เลย รอก่อนนะแป๊บนึง
สำหรับใครที่มีเพื่อนสูญหายนะฮะหรือ
คนงานก่อสร้างเหรอ
ใครที่ยังไม่เจอนะฮะ
ในเหตุการณ์ป่ะเนี่ย
สามารถแจ้งกันเข้ามาได้นะครับ
ไม่ได้อยู่ สบายได้ดีไม่หยุดไม่หยุดเลยเนี่ย ไม่ทำงานละไม่กลับไปนอนอ่ะ เอาเอา
ก็แสดงขอแสดงความเสียใจ นะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ นะคุณผู้ชมฮะจากภาพ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้มีหนึ่งคนน่ะ แต่ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างในเปล่าไม่รู้หมดหรือเปล่า ต้องรอดูอีกทีนะเพราะไม่รู้ว่ามีใครอยู่ผมไม่ยืนยันไม่ได้ไงว่ามีกี่คน มีคนออกมาแล้วมั้ง
ครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็ต้องรอสรุปผลกันอีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะตัวเลขยังไม่นิ่งนะฮะก็อยู่ในกระบวนการนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายนะฮะ ซึ่งก็ยังอยู่ในการค้นหาอยู่นะฮะแต่คาดว่าน่าจะมีจำนวนมากขึ้น นะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้อยู่ในเรื่องของการ เข้าควบคุมพื้นที่นะฮะในส่วนของงานก่อสร้างนะครับ
ไม่ต้องเดินตามหรอกไกล ไม่ต้องเดินตามเราเดี๋ยวกลับมาอีกที จะเดินไปไม่อยู่ในพื้นที่ ไม่ผมจะไปคุยงานไม่มีอะไร เออไม่ต้องไปเดินหรอกเดี๋ยวไปเสียเวลาเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปสรุปไปเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ห่างๆก็พอแล้วพี่นะแต่เขาไปคุยงานใช่ไหมเออ คอซ้ายไปเลยนะ
ตกลงใครสับใครวะเนี่ย
คุณผู้ชมฮะและนี่คือรายงานสถานการณ์ในเบื้องต้นนะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวครับสวัสดีครับ อ๋ออีกรอบหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะการจราจรฮะก็ยังได้แค่ขาเข้าอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะในถนนหลวงแพ่งนะฮะ
เอออีกอันหนึ่งเวลาขาวิ่งมาตรงฝั่ง
คุณผู้ชมฮะ
เอ่อโลตัสลาดกระบังเนี่ยมันจะบังคับเข้าซอยด้านขวามือ คือซอยวัดพรหมณีมั้ง เออแล้วก็ไปออกทาง ทางมอเตอร์เวย์คู่ขนานตรงนี้มันจะวิ่งไม่ได้แล้วเพราะถนนตรงเส้นนี้ปิด เขาจะบังคับแต่ถ้าขา ขามาทางเนี้ยฝั่งตรงข้ามกับโลตัสลาดกระบังเนี่ยสามารถวิ่งได้อยู่
อ่ะ
เหลือหนึ่งเลน
โอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวฮะในเรื่องของการจราจรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะแต่ตอนนี้ได้แค่หนึ่งเลนครึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่สวัสดีครับ